You ready, kid?
ในปัจจุบันนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักภาพยนตร์ของเหล่าครอบครัวนักซิ่งอย่าง Fast and Furious จากโจรขโมยซีดีข้างถนน สู่กลุ่มฮีโร่นักซิ่งกู้โลกที่สร้างความบันเทิงได้ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และยกระดับความซิ่งมาจนถึง F9 ภาพยนตร์ในระดับที่ 9 ของจักรวาลนักซิ่ง ที่ดูเหมือนจะหมดมุกและ drop ความสนุกลงอย่างมาก แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าภาพยนตร์จากจักรวาลนี้สร้างความมันและความบันเทิงให้กับเราอยู่ไม่น้อยเลย และทำรายได้สูงสุดทั่วโลกใน Fast and Furious 7 มากถึง 1,500 ล้านเหรียญ และเป็นภาคส่งท้ายเรื่องราวของไบอันโอคอนเนอร์หรือพอลวอลเกอร์ได้เป็นอย่างดี ในวันนี้เราจะมาพูดถึงหัวหน้าครอบครัวนักซิ่งอย่าง Dominic toretto ที่ผมจะไม่ได้ลงลึกในส่วนของตัวละคร แต่จะพาไปดู 17 ฉากเวอร์ของหัวหน้าครอบครัว Dominic toretto สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูมี spoil อย่างแน่นอน ก่อนที่จะไปรับชมกัน ผมขอกำลังใจจากคุณผู้ชม ให้คลิปนี้ถึง 100 ไลค์ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ 17 ฉากเวอร์ที่ว่ามานี้จะมีฉากไหนบ้างนั้นไปดูกันเลยครับ มาเริ่มกันที่ฉากแรก ขอตั้งชื่อฉากนี้ว่า คนขับไม่เป็นไร คนนั่งข้างๆหัวใจจะวาย มาเริ่มกันที่ฉากแรกกับ Fast and Furious หรือ Fast 4 หนึ่งในฉากแรกเริ่มของเรื่อง พวกของ Dominic toretto วางแผนที่จะขโมยน้ำมัน พร้อมกับทีมของเขา แต่ก็เกิดข้อผิดพลาด โทเรโตได้โดนลุงขับรถน้ำมันลูบคมเข้าให้ โดยการยิงไปที่รถของดอม ดอมได้ช่วยเหลือเลตตี้ได้ แต่ความซวยมันยังไม่หมดเท่านั้น เมื่อรถบรรทุกน้ำมันคว่ำและกำลังกลิ้งลงมา เลตตี้ก็พยายามเรียกดอม แต่ก็ไม่กลัวแม้แต่นิดเดียว ดอมนั้นจึงใช้ความมั่นใจในการขับรถคู่ใจของเขา พร้อมฝ่ารถบรรทุกน้ำมันไปได้สำเร็จ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฉากที่ทั้งลุ้นและหวาดเสียวไปตามๆกัน มาถึงฉากที่ 2 และยังคงอยู่กับ Fast 4 อีกเช่นเดิม กับฉาก final ไล่ล่ากันแบบดุเดือดในอุโมงค์ หลังจากที่ดอนและไบอันได้ชิงตัวบาก้าเรเยสมาได้ และโดนลูกน้องของบาก้าไล่ล่ากันแบบติดๆ แต่ฉากไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ฉากนี้ เป็นฉากที่พวกของดอมนั้นต้องขับรถตะลุยเข้าอุโมงค์ที่พวกเขาเคยเข้ามา เกิดเป็นการขับรถไล่ล่ากันในความมืด ที่เต็มไปด้วยอุปสรรคต่างๆมากมาย ที่มีทั้งไม้และก้อนหิน แต่นั่นก็ทำอะไรหัวหน้าครอบครัวคนนี้ไม่ได้อยู่ดี ถึงแม้ว่าจะโดนลูกน้องของบากาตามเล่นงาน และพยายามที่จะเบียดให้ดอมขับพุ่งชนเข้ากับกำแพง แต่ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี พี่ดอมของเรานั้นพุ่งเข้าไปแย่งรถศัตรูอย่างรวดเร็ว แถมยังขับออกมาจากอุโมงค์เข้าพุ่งชนตัวร้ายอย่างฟินิกซ์ไปแบบจังๆ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฉากที่โคตรเวอร์กันเลยทีเดียว โดยในภาพยนตร์ Fast and Furious 4 นั้น ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาคที่เราได้เห็นตัวละครจาก Fast ภาคแรกกลับมามีบทบาทกันมากพอสมควร และเป็นหนึ่งในภาคที่ทำรายได้สูงถึง 360 ล้านเหรียญจากต้นทุนสร้าง 85 ล้านเหรียญและทำรายได้แซงหน้า 3 ภาคที่ผ่านมา มาถึงฉากที่ 3 กับฉากที่มีชื่อว่าตู้เซฟถล่มเมือง ถือว่าเป็นฉากวินาศสันตโลที่สุดของ Fast ที่ผ่านมาแล้ว กับการขโมยตู้เซฟของตัวร้ายใน Fast 5 ที่ลากกันตั้งแต่แรก ลากยาวกันมาจนแทบจะครึ่งบราซิลเลยด้วยซ้ำ และเท่านั้นยังไม่พอ พี่ดอมของเรานั้นยังใช้ตู้เซฟถล่มสะพานซะยับ และเหวี่ยงมาใส่รถของตัวร้ายสะพังยับหมด เป็นฉากที่เวอร์จริงๆเลยนะครับสำหรับชายคนนี้ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาคที่ทั้งสนุกและครองใจคุณผู้ชมอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว และเป็นอีกหนึ่งภาคที่เป็นการปรากฏตัวของนักแสดงกล้ามโตขวัญใจประชาชนอย่างดเวน เดอะร็อก จอห์นสันในบทบาทของลุคฮอปเจ้าหน้าที่ที่คอยตามล่าแก๊งของดอม และมีฉากที่ให้ทั้งสองคนนั้นปะทะกันแบบดุเดือดดุดันกันเลยทีเดียว Fast Five นั้นทำรายได้ทั่วโลกมากสูงถึง 626 ล้านเหรียญจากทุนสร้าง 125 ล้านเหรียญถือว่าสูงสุดและประสบความสำเร็จมากเลยทีเดียว มาถึงฉากที่ 4 ที่มีชื่อว่า บางสิ่งเราก็ต้องฝากมันไว้กับศรัทธา อีกหนึ่งฉากที่เวอร์วังและโควินาสันตโล หลังจากที่พวกของดอมนั้นวางแผนที่จะชิงตัวโอเว่นชอว์และช่วยชีวิตเลตตี้แต่แผนนั้นก็ต้องเปลี่ยนไปเพราะพวกเขาต้องเจอกับรถถังขนาดใหญ่ที่ไม่คิดว่าจะขนาดนี้เกิดการไล่ล่าการต่อสู้กันด้วยรถที่โคตรมัน และโอเว่นชอว์จึงใช้เลตตี้เป็นเหยื่อล่อเพื่อที่ตัวเองนั้นจะได้ฆ่าดอม แต่ใช่ว่าดอมจะไม่มีแผนบังเอิญรถถังที่ลากเศษซากของรถมัสแตงคันนั้นดันกระแทกขึ้นมาที่สะพานทำให้รถถังนั้นคว่ำดอมไม่รอช้าและหักรถพุ่งเข้ารับเลตตี้ได้และมีรถมารองรับแบบพอดิบพอดี ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฉากที่ผมดูตอนนั้นและโคตรเวอร์จริงๆ ยังคงอยู่กับภาคที่ 6 อีกเช่นเดิม กับฉากสุดท้ายที่ขอตั้งชื่อว่าเดินออกมาแบบชิวๆ กับการไล่ล่ากันระหว่างทีมของดอมและโอเว่นชอที่พวกดอมนั้นต้องหยุดยั้งไม่ให้เครื่องบินนั้นบินขึ้นไปได้อย่างเด็ดขาด เกิดเป็นการขับรถไล่ล่ากันสุดมัน พร้อมทั้งฉากซัดกันบนเครื่องบินที่โคตรเดือด และฉากที่ว่านี้เกิดขึ้นหลังจากเอาเครื่องบินลงได้แล้ว ดอมนั้นก็ต้องเร่งรีบให้ได้โดยเร็วที่สุด เพื่อที่จะได้ไม่โดนระเบิดไปพร้อมกับเครื่องบิน แต่ก็ขับออกมาได้ไม่ทันไร รถของพี่ดอมเหล่านั้นเกิดคว่ำขึ้นและหายเข้าไปพร้อมกับซากเครื่องบินที่ระเบิดทำให้คนที่เหลืออยู่ตอนนั้น ยืนดูแบบไม่มีความหวัง แต่แล้วพี่ดอมของเรานั้นก็เดินออกมาแบบชิวๆจากเศษซากระเบิดที่เกิดขึ้น เริ่มกลายเป็นคนเหล็กไปเรื่อยๆแล้วนะพี่แกเนี่ย Fast and Furious 6 นั้นทำรายได้ทั่วโลกมากถึง 788 ล้านเหรียญ จากทุนสร้าง 160 ล้านเหรียญ ถือว่าทำรายได้ขึ้นมาหน่อยจากภาคที่แล้วอย่าง Fast Five มาต่อกับฉากที่ 6 กับฉากด่านนี้พี่แนะนำให้ใส่หมวกกันน็อกนะ หนึ่งในฉากต้นเรื่องของ Fast 7 พวกดอมนั้นได้ช่วยเหลือตัวแรมซีที่เป็นแฮกเกอร์ได้สำเร็จ และโดนทีมของตัวร้ายนั้นไล่ต้อนจนจนมุม แต่ใครจะไปคาดคิดว่าหลังจากนี้นั้น ดอมจะทำอะไรที่โคตรเวอร์ พี่ดอมของเรานั้นได้บอกกับแรมซี่ว่าให้ใส่หมวกกันน็อก เมื่อดอมได้drift รถของตัวเองจนฝุ่นตลบ และหันหน้าลงหน้าผา พี่แกก็ไม่รอช้า เหยียบคันเร่งแบบบิดใหม่ พุ่งลงหน้าผาพร้อมโหม่งโลก สภาพรถนั้นกลิ้งลงมาจากที่สูงก็ยับยุยี่เอาเรื่องอยู่ สภาพแบบนั้นไม่รอดแน่ๆ แต่ที่ไหนได้ พี่ดอมของเรานั้นก็ออกมาจากซากรถนั้นได้อย่างสบายๆ ฉากที่ 7 กับฉากชนแหลกขนาดนี้ยังปลอดภัยดี หลังจากที่เด็ดขาดชอได้ระเบิดบ้านของดอมและฆ่าฮานไปแล้ว แต่ก็ยังโผล่มาเย้ยหยันกันถึงงานศพ ดอมเห็นแบบนั้นจึงออกล่าและเป็นฉากขับรถไล่ล่ากันอีกเช่นเคย จนมาถึงฉากที่โคตรจะบ้า ทั้งสองคนเจอหน้ากัน ตาต่อตาฟันต่อฟัน พร้อมที่พุ่งชนแบบเป็นไงเป็นกัน ถือว่าเป็นอีกฉากหนึ่งที่โคตรจะรุนแรง และแสดงให้เราเห็นเลยว่าเด็กขาดชอนั้นก็ไม่กลัวใครทั้งนั้นพร้อมที่จะชนหมด ฉากต่อไปมีชื่อว่าเครื่องบินหรือจะสู้รถดอม เป็นฉาก final ฉากสุดท้ายของ Fast 7ที่ดอมนั้นเผชิญหน้ากับตัวร้ายและเฮลิคอปเตอร์ลำใหญ่พร้อมทั้งยิงถล่มดอมไปพร้อมกับตึกอีก แต่มีเหรอที่พระเอกของเรานั้นจะยอมใครง่ายๆ เป็นฉากซิ่งรถคู่ใจ พร้อมกับตึกถล่มไล่หลังรถ และหลังจากนั้นดอมได้ขับรถพร้อมกับบินเตรียมพุ่งชนใส่เฮลิคอปเตอร์แต่ก็ไม่สำเร็จเฉี่ยวเฮลิคอปเตอร์ไปแค่นิดเดียวทำให้ดอมนั้นโหม่งโลกไปอีกครั้งหนึ่งแต่ก็ใช่ว่าจะพลาดไปสักทีเดียว ดอมได้เอากองถุนระเบิดแขวนไว้ที่เฮลิคอปเตอร์ทำให้เจ้าหน้าที่ฮอปของเราที่อยู่ตอนนั้นเห็นโอกาสจึงยิงระเบิดนั้นให้เฮลิคอปเตอร์ตกระเบิดไปได้ในที่สุด ถึงแม้ว่าดอมนั้นจะโหม่งโลกไปสักแค่ไหน แต่ก็ใช่ว่าจะตายจริงๆ พี่แกก็กลับมามีชีวิตได้อีกเหมือนเดิม มาต่อกันที่ฉากที่ 9 กับฉากที่มีชื่อว่ารถบินไม่ได้นะดอม อีกหนึ่งฉากที่โคตรมันและโคตรเวอร์กันเลยทีเดียว เมื่อดอมและไบอันต้องขโมยชิปข้อมูลจากรถสุดหรูที่จอดไว้บนตึกสูงสุดของดูไบ แต่ก็ไม่วายที่เด็กขาดชอนั้นจะตามมาล้างแค้น ดอมและไบอันเห็นท่าไม่ดี จึงเอารถคันนั้นไปทั้งคันพร้อมกับโชว์ skill ซิ่งขับทะลุตึกสูงสุดทั้ง 3 ตึก
Cars don't fly!
Fast and Furious 7 นั้น ถือว่าเป็นหนังที่ประสบความสำเร็จสูงสุดจากแฟรนไชส์ Fast ทั้งหมด ที่ได้ผู้กำกับอย่างเจมส์วานมารับหน้าที่กำกับในภาคนี้ และพาไปถึงจุดที่โคตรบ้าและโคตรบันเทิงแบบสุดๆ อีกทั้งยังมีข่าวเศร้าที่เกิดขึ้นในตอนนั้นอย่าง การเสียชีวิตของนักแสดงที่รับบทไบรอันโอคอนเนอร์อย่างพอลวอลเกอร์ที่เสียชีวิตอย่างกระทันหัน แต่เป็นภาคที่ส่งท้ายเรื่องราวของเขาได้เป็นอย่างดี และยังได้นักแสดงสายบู๊อย่างเจสันสเตแทมที่เข้ามามีบทบาทเป็นอย่างมาก สร้างความบันเทิงของหนังเรื่องนี้เพิ่มขึ้นไปอีก แถมยังเล่นงานเจ้าหน้าที่ฮอปของเรา และมีฉากต่อสู้ที่โคตรมันอีกด้วย ด้วยเคมีที่เข้ากันของ The Rock และเจสันนั้น ก็ได้มีการทำหนังภาคแยกขึ้นมาในชื่อ Fast and Furious Present Hobbs and Shaw โดย Fast and Furious 7 นั้นทำรายได้มากสูงสุดถึง 1,500 ล้านเหรียญ จากทุนสร้าง 190 ล้านเหรียญ ถือว่าเป็นภาคที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดของแฟรนไชส์นี้แล้ว และก็มาถึงฉากที่ 10 กันแล้ว กับฉากที่มีชื่อ 7 รุม 1 ก็เอาเขาไม่ลง โดยฉากนี้มาจาก The Fate of the Furious หรือ Fast 8 เป็นฉากที่ดอมนั้นต้องถูกทีมของเขาไล่ล่าเอง เพื่อที่จะหยุดยั้งดอมไม่ให้วางแผนร้ายขึ้นมาอีก แต่มีเหรอที่ดอมเรานั้นจะแพ้ได้ง่ายๆ พี่แกก็เล่นงานพวกตัวเองแบบย่อยยับแหลกกันไปข้างเลยทีเดียว ยังคงอยู่กับ Fast 8อีกเช่นเดิม ฉากนี้มีชื่อว่าสิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดคือใครอยู่หลังพวงมาลัย กับฉากแข่งรถต้นเรื่องที่ถือว่าเป็น signature ของหนังแฟรนไชส์นี้ไปแล้ว ว่าต้องมีฉากแข่งรถเปิดเรื่อง เริ่มต้นจากการแข่งรถกับคู่แข่งที่รถของดอมนั้น เป็นเพียงแค่รถกระป๋องที่มีแค่เศษซากเท่านั้น แต่พี่ดอมของเรานั้นก็มีไม้เด็ดไว้อยู่นั่นก็คือ นอสคู่ใจของพี่แกนั่นเอง เกิดเป็นการแข่งรถที่ดุเดือด แต่ก็ไม่วายพี่ดอมของเรานั้นก็โชว์เทพโดยการขับรถถอยหลัง พร้อมกับกดนอสคิวบาร์พุ่งเอาชนะคู่แข่งไปได้ เอาจริงๆนะ พี่แกก็ไม่น่าชนะได้นะ แต่ทำยังไงได้ล่ะ นี่เป็นหนังของพี่แกนี่นา หลังจากนี้จะขับรถอะไรก็คงชนะได้แล้วล่ะมั้ง มาต่อกันที่ฉากที่ 12 ฉากที่ชื่อว่านี่เพื่อลูกชายฉัน ยังคงอยู่กับ Fast 8อีกเช่นเคย กับฉากที่ดอมนั้นลูบคมไซเฟอร์ด้วยการพูดยั่ว แล้วบอกว่าทุกอย่างอยู่ในแผนของดอมตั้งแต่แรก เธอไม่ได้อยู่ในเกมตั้งแต่แรกอยู่แล้ว น่าจะทำให้ไซเฟอร์โกรธถึงขั้นสุด สั่งยิงจรวด Heat Seeker ใส่พวกดอม พี่ดอมของเรานั้นก็โชว์แมนด้วยการติดไอพ่นล่อลวงจรวดให้ตามตัวเอง และขับเหินใส่เรือดำน้ำและใช้ล้อหลังของตัวรถนั้นซิ่งหลบ ทำให้จรวดนั้นพุ่งชนเข้ากับเรือดำน้ำแบบเต็มๆแต่ก็ใช่ว่าพี่ดอมของเรานั้นจะไม่โดนลูกหลงพี่แกก็โดนไปแบบเต็มๆรถคว่ำหลายตลบแต่ก็ยังกระโดดออกมาได้อีกทั้งแรงระเบิดนั้นกำลังเข้าหาตัวพี่ดอมเขาเลยได้ครอบครัวของเขาเข้ามาปกป้องเอาไว้ได้อย่างหวุดหวิด
This is for my son.
The Fate of the Furious หรือ Fast 8 นั้นเป็นอีกหนึ่งภาคที่เริ่มจะ drop ลงมาหน่อยหนึ่งจากภาคที่แล้วที่ใส่เต็มแบบสุดๆทำให้ภาคนี้ต้องหาลูกเล่นที่ว้าวและใหม่ขึ้นกว่าเดิมแถมยังมีข่าวออกมาว่า The Rock ที่รับบทฮอฟและวินดีเซลที่รับบท Dominic toretto มีปัญหากันซึ่งข่าวนี้ก็นานและจบลงไปแล้วโดยการที่ The Rock เดเวนจอห์นสันตัดความสัมพันธ์และจะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับวินดีเซลอีกซึ่งรายละเอียดพวกนี้ผมจะไม่ลงลึกมากนะครับใน Fast 8 นี้ก็ยังได้เจ้าแม่รางวัลออสการ์อย่างชาลิสเทอรอนมาร่วมแสดงแฟรนไชส์นี้อีกด้วย The Fate of the Furious หรือ Fast 8 ทำรายได้ทั่วโลกอยู่ที่ 1,200 ล้านเหรียญจากทุนสร้าง 250 ล้านเหรียญ มาถึงภาคล่าสุดอย่าง F9 หรือ Fast 9 กับฉากที่มีชื่อว่าดีรถหรือทาซาน เปิดมากระเบิดภูเขากระท่อมกันเลยทีเดียว กับฉากไล่ล่ากันในแดนที่เต็มไปด้วยระเบิดแต่ระเบิดเหล่านั้นก็ทำลายรถพี่ดอมไม่ได้อยู่ดีจากการไล่ล่าน้องชายของดอมที่มีเครื่องบินแม่เหล็กมาดูดรถไปทำให้พี่ดอมของเรานั้นไม่มีทางเลือกสะพานที่ข้ามไปนั้นขาดพี่ดอมเลยโชว์ skill พุ่งลงหน้าผาอีกครั้งและใช้เชือกของสะพานไปเกี่ยวที่ล้อพร้อมกับพารถโหนเป็นทาซานพุ่งชนหน้าผาอีกทีรอดปลอดภัยกันแบบสุดๆ มาถึงฉากที่ 14 กับฉากที่มีชื่อว่าหยุดเขาไม่ได้จริงๆเลยชายคนนี้ ยังคงอยู่กับ Fast 9 อีกเช่นเดิมกับฉากที่พวกของดอมโดนพวกน้องชายอย่างเจคอบบุกเข้ามาถึงฐานและจับตัวเด็กผู้หญิงไปทำให้เกิดการปะทะกันพวกของดอมหนีออกไปได้แต่พี่ดอมของเรานั้นขอที่จะถ่วงเวลาเอาไว้ให้เองเกิดการต่อสู้กันของกองทัพปะทะพี่ดอม ด้วยความที่พี่ดอมของเรานั้นดูท่าจะไม่ดีจึงจับโซ่ที่ห้อยอยู่นั้นกระชากลงมาถล่มทุกคนที่อยู่ตรงนั้นที่เวอร์สุดก็คือโซ่ที่อยู่นั้นเทียบเท่ากับโซ่ลากเรือเลยด้วยซ้ำแต่ด้วยความพลังของหัวหน้าครอบครัวเรื่องแค่นี้สบายมาก ฉากที่ 15 ชื่อฉากว่าพลังของสองพี่น้อง หลังจากที่ดอมได้ช่วยเหลือน้องชายอย่างเจคอบโดยการที่ชนรถให้รถนั้นรองรับเจคอบที่กำลังตกลงมาทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองนั้นเริ่มกลับมาเหมือนกับพี่น้องอีกเช่นเคย และหลังจากนั้นดอมกับเลตีก็พยายามที่หยุดรถบรรทุกใหญ่ยักษ์คันนี้แต่ก็ทำไม่ได้จนเจคอบปรากฏตัวและทั้งดอมและเจคอบจึงช่วยกันโดยพลัง buff สุดโหดของหัวหน้าครอบครัวอย่างโดมินิกและพลังแห่งการกลับตัวกลับใจเป็นคนดีของเจคอบจึงพากันคว่ำเจ้ารถใหญ่ยักษ์นี้ได้สำเร็จ ฉากที่ 16 ชื่อฉากว่าทุกอย่างอยู่ในการคำนวณ ต่อเนื่องจากฉากที่แล้วเลยหลังจากที่รถคว่ำพี่ดอมของเรานั้นจึงพยายามที่จะหยุดรถยักษ์นี่และเข้าไปในรถแต่ก็ยังไม่ได้ทำอะไรไซเฟอร์ก็ขับเครื่องบินเจ็ตมาไล่ล่าและพร้อมที่จะฆ่าครอบครัวของดอมแต่มีเหลือที่พี่ดอมของเราจะยอมพี่แกเลยหยิบลูกระเบิดมาปาไปที่หน้ารถเพื่อให้รถพลิกกลับไปเป็นเหมือนเดิมตามที่แกคิดเอาไว้แต่แค่นั้นยังไม่พอพี่แกยังใช้พลัง buff ของหัวหน้าครอบครัวหัก drift รถหลบจรวด missile ของไซเฟอร์พี่แกก็กระโดดออกมาจากรถทำให้รถนั้นปลิวสะบัดไปโดนเครื่องบินเจ็ตของไซเฟอร์แบบแม่นยำเลยทีเดียว พร้อมกับท่า pose แบบ superhero landing ที่ไม่มีรอยแผลหรือรอยขีดข่วนบนตัวของเขาเลยแม้แต่นิดเดียว F9 หรือ Fast 9 เป็นหนึ่งในภาคที่ออกฉายในช่วงสถานการณ์โควิดและเป็นอีกหนึ่งภาคที่ความสนุกลดลงเป็นอย่างมากอาจจะเป็นเพราะการปล่อยของในตัวอย่างมากจนเกินไปทำให้ฉากบางฉากที่เราเห็นจากในหนังเป็นฉากที่เราดูมาแล้วจากในตัวอย่าง สิ่งที่น่าสนใจมากที่สุดในภาคนี้ก็คือเรื่องราวในอดีตของ Dominic toretto ที่ผมรู้สึก enjoy กับช่วงนี้มากที่สุดแล้ว F9 หรือ Fast 9 ทำรายได้ทั่วโลกมากถึง 726 ล้านเหรียญถือว่าเป็นอีกหนึ่งภาคที่รายได้ลดลงมาเยอะอยู่พอสมควรจากภาคที่แล้ว และก็มาถึงฉากสุดท้ายกับฉากคลาสสิกในตำนานฉากนี้มีชื่อว่าเกือบจะหล่อเป็นฉากสุดท้ายของ Fast ภาคแรกที่ไบรอันโอคอนเนอร์และ Dominic toretto มาตัดสินกันให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยว่าใครเร็วกว่าโดยการขับผ่านรถไฟแบบเท่ๆก่อนที่พี่ดอมของเราจะโชว์ใส่และไม่ทันไรก็มีรถบรรทุกโผล่มาชนพี่ดอมของเราไปแบบเต็มๆแต่ถึงจะเป็นอย่างนั้นมันก็ยังเป็นซีนในตำนานที่แฟนหนัง Fast จดจำได้เป็นอย่างดี และนี่ก็คือฉากสุดเวอร์ทั้งหมดของ Dominic toretto ซึ่งอาจจะมีมากกว่านี้แต่เรายังไม่ได้พูดถึง แต่ทั้งหมดนี้ก็พอที่ทำให้เรานึกถึงได้แล้วล่ะครับ หากใครมีฉากสุดเวอร์ไหนในภาพยนตร์แฟรนไชส์ครอบครัวนักซิ่งอย่าง Fast and Furious ก็คอมเมนต์กันมาได้ด้านล่างคลิปกันเลยนะครับ ก่อนที่จะจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามพวกเรา The Nerd Club ยินดีต้อนรับสู่คลับของเด็กเนิร์ดที่จะอัปเดตคลิปใหม่ให้คุณผู้ชมดูทุกสัปดาห์สำหรับวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ